เพื่อนๆเห็นร่องรอยการ backtest ที่เต็มไปด้วยกำไรไหมครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมระบบเทรดส่วนตัวหนึ่งเดียว ที่มีความแม่นยำสูงกว่า 85% และใช้ time frame ที่เล็กลงมานั่นก็คือ time frame 1 ชั่วโมง โดยใช้ Stochastic และ EMA ผลลัพธ์นั้นบอกได้คำเดียวคือดีและดีมากๆ ผมยินดีแชร์ครับ ถ้าเกิดว่าจะทำให้เพื่อนๆพอร์ตเติบโตเหมือนที่ผ่านมา ส่วนระบบเทรดที่น่าสนใจนี้มีการเข้าออกอย่างไร เรามาคุยกันหลังการ backtest จบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line @sharingtrades School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันต่อได้เลยครับ มาดู performance นะครับหลังการ backtest จบนะครับทุกไม้ทุกช็อตเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการ backtest ครั้งนี้นะครับผมทดสอบบนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี FCA license จาก UK เป็น Broker ที่มีค่า spread บวก commission ต่ำมากๆนะครับแล้วก็ใบอนุญาตระดับโลกอยู่แล้วนะครับ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับผมฝากเงินทุนนะครับในการทดสอบครั้งนี้ไปทั้งหมด 1,000 USD ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตั้ง take profit target ไว้ที่ RR 1.5 นะครับถ้า loss ก็จะเสีย 1 ถ้าได้ได้ 1.5 ส่วน multiplier หรือว่าตัวเปอร์เซ็นต์ risk ความเสี่ยง ผมตั้งไว้อยู่ที่ 5%นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับลดได้นะ แนะนำให้ปรับลดนะครับ ไม่แนะนำให้ปรับเพิ่ม win rate ของระบบนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่ากราฟนั้นในรอบ 1 ปีเนี่ยขึ้นแบบโหดสลัดมากๆนะครับ win rate สูงถึง 85.71% นะครับทำ PNL ทบต้นไปถึง 362.06% นะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะฮะเทรดไปทั้งหมด 28 ไม้นะครับ ชนะ 24 ไม้ แพ้เพียงแค่ 4 ไม้เท่านั้นเอง Profit Factor อยู่ที่ 9 นะครับ H score อยู่ที่ 78.5 Maximum Drawdown นั้นถึงแม้จะใช้ risk ความเสี่ยงที่ 5%นะครับ แต่ Max Drawdown ก็ไม่เกิน 10%นะครับ อยู่ที่ 9.75%เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่นะครับกำลังสอบกองทุนอยู่นะครับกำลังลุ้นสอบอยู่กำลังหาระบบเทรดสอบกองทุนอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้จบ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะนำเทคนิคใน EP นี้ไปใช้ประโยชน์ในการสอบกองทุน หรือถ้าใครไม่สอบกองทุนจะปั้นพอร์ตก็ใช้ EP นี้เป็นระบบนำทางได้ ไม่ว่ากันแล้วก็เพื่อนๆดูฟรีด้วยนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยเลยนะ โอเคไหมขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอใต้ล่างนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนั่นเองนะ เดี๋ยว part ถัดไปนะครับ ไปดูในเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็เงื่อนไขในการเข้าออกครับ หากคุณเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่ต้องการประสบความสำเร็จ แต่ยังติดปัญหาในการวิเคราะห์ตลาดไม่ขาด ไม่มีระบบที่เอาชนะตลาดได้ หรือเหนื่อยล้าที่จะต้องติดตามข่าวหรือเฝ้าหน้าจอตลอดเวลา วันนี้ผมแนะนำการใช้ AI เป็นตัวช่วยในการแจ้งสัญญาณเข้าออก ด้วยการวิเคราะห์ตลาดด้วยอัลกอริทึมขั้นสูง ส่งสัญญาณหน้าไลฟ์ YouTube ฟรีตลอด 7 วัน 24 ชั่วโมง ในไลฟ์มีสินค้าครอบคลุมทั้ง Forex ทองคำและคริปโตเคอเรนซีเพิ่มโอกาสในการทำกำไร พร้อมลดความเสี่ยงและเทรดได้อย่างมั่นใจ พิเศษต่อที่ 1 หากเพื่อนๆท่านใดต้องการใช้ AI ส่งสัญญาณ Signal Line ทางเรามีบริการ AI Premium Line Signal รายเดือน 799 บาทจัดเต็ม โปรเปิดตัวเหลือเพียง 599 บาทเท่านั้น แบบรายปีสุดคุ้มกว่าเพราะมีส่วนลดถึง 20%ปกติ 7,200 บาท จัดหนักเหลือเพียง 5,900 บาท ความพิเศษนี้มีจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น มาถึงในเรื่องของคู่เงินและก็การเซตค่าพารามิเตอร์ต่างๆ คู่เงินนะครับที่ผมทำการทดสอบมาแล้วนั่นก็คือคู่เงิน GU นะครับ time frame ที่ใช้คือ time frame 1 ชั่วโมง ส่วน indicator ที่เพื่อนๆจะใช้นั้นมีทั้งหมด 2 ตัว ตัวแรกก็คือตัว EMA นะฮะ EMA เนี่ยให้เพื่อนๆเลือก period ตามที่ผมกำลังจะแจ้ง EMA period 10 นะฮะ เพื่อนๆเลือกขึ้นมาเลย ถัดไปนะครับอันดับที่ 2 ให้เพื่อนๆมาดูตัว stochastic นะฮะ เมื่อหยิบเลือกขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเซตค่าตามนี้เลยนะ เปอร์เซ็นต์ K นะครับใช้ 14 นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ D นะครับให้ปรับเป็นเลข 1ส่วน smoothing ตรงนี้ให้ปรับเป็นเลข 3 นะครับ หลังจากนั้นตัว style นะครับให้ใช้ upper band นะครับหรือว่าโซนของ overbought อยู่ที่ 80 และ lower band ใช้อยู่ที่ 20 เท่านี้เองนะครับ อันนี้คือเป็นหน้า template ในการเทรดของ strategy นี้ในวันนี้นะครับ ตัวอย่างในการเทรดขาขึ้นนะครับ มีทั้งหมด 6 step นะ เพื่อนๆสามารถ short note ตามได้เลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งนะครับใน EP นี้นะ แต่กำไรดีอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นะครับ step ที่ 1 นะครับผมจะรอให้มันเกิดลักษณะของ swing low นะครับแบบหน้า 10 หลัง 10ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า swing low แบบหน้า 10 หลัง 10 คืออะไรนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมเคยสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการเกิด swing low นะครับแบบนับหน้า 10 หลัง 10 นั้นทำได้อย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการเครื่องมือนะครับหรือว่า indicator การช่วยนับนะผมจะแจกท้ายคลิปด้วยนะครับก็รับฟรีได้เลยนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเมื่อเกิดเพื่อนๆเจอนะครับเนี่ยจุดหมุนนะครับ swing low หน้า 10 หลัง 10 แบบนี้เรียบร้อยแล้วเห็นปะเนี่ยแบบนี้นะครับก็ถือว่าตรงนี้เป็น step ที่1 swing low ก็คือเป็นแนว support หรือว่าเป็นแนวรับนั่นเอง step ที่ 2 ถัดมานะครับให้เพื่อนๆเช็คในเรื่องของ oversold ครับว่าจุดที่นะครับมันเกิดจุดหมุนนะฟังดีๆนะครับ จุดที่มันเกิดจุดหมุน หรือว่าจุดการเกิด support นะครับจุดหมุนตรงนี้มันเข้าสู่โซนของ oversold หรือว่ามีค่า stochastic น้อยกว่า 20 หรือเปล่านะจะเห็นว่าตรงนี้นะครับราคานั้นมันให้นะเห็นไหมมันให้นะครับเพราะว่ามันเข้ามาอยู่ในโซนของ stochastic oversold นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น step ที่ 2 ถือว่าผ่านทันไหมเมื่อเจอแบบนี้แล้วนะครับ 1 2 complete ให้เพื่อนๆทำการตีโซนออกไปด้านขวามือครับแบบนี้ การตีโซนนะครับเคยสอนแล้วเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือใช้ของเก่ามาประยุกต์นั่นเอง การตีโซนนะครับตีไปขวามือให้ตีตั้งแต่ตัวเทียนนะครับตัวแท่งเทียน body นะครับจนสุดก็คือตัวไส้เทียนนั่นเองนะครับหรือว่าตัว low นะตีแบบนี้เป็นในเรื่องของ step ที่ 3 เพื่อนๆผ่าน3 step ไปแล้วนะครับเห็นไหมมันดูเหมือนซับซ้อนนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไร step ที่ 4 ถัดมานะครับผมจะรอให้กราฟมันลงมา retrace ตรงนี้ นะครับเมื่อไหร่กราฟลงมา test นะครับแต่ข้อแม้คือกราฟนั้นห้ามมีราคาปิดต่ำกว่าโซนนะครับถ้าปิดต่ำกว่าโซนไม่นับเป็น step ที่ 4 นั่นเองลองไปดูนะครับ ตรงนี้กราฟยังขึ้นอยู่นะฮะ โอเค จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ กราฟมันลงมา test เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ แต่ราคาปิดเป็นไงครับ ปิดไม่ได้ต่ำกว่าโซนนะครับ ถ้าเกิดว่าปิดต่ำกว่าโซนมีโอกาสที่อะไรครับ โซนแตกนะครับ กราฟจะลงนะครับ จริงๆเราอยากจะให้มันเด้งขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นเลยมีเงื่อนไขว่าจะต้องปิดสูงกว่าโซนนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นในเรื่องของ step ที่ 4 step ที่ 4 ผ่านยังเข้าออเดอร์ไม่ได้นะครับ จะต้องมีขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการเช็คในเรื่องของ divergence divergence คืออะไรครับ คือการขัดแย้งระหว่างราคา กับตัว stochastic ครับ ราคานะครับจะเห็นว่ามันลงมาขนานแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ stochastic นะครับ มันมีการยกขึ้นนะผมปิดตรงนี้ ดู sto ตรงนี้ครับ ยอดนี้เทียบกับยอดนี้ ก็คือยอดที่มันมีการลงมา test นะครับ เราต้องเทียบทั้ง 2 ยอดแบบนี้นะ จะเห็นว่า stochastic นะครับ มันขึ้น นะครับ แต่ราคานะครับเป็นไงครับ มันลงมา test อย่างเงี้ยครับ เรียกว่าเกิดการขัดแย้งหรือว่า divergence นั่นเอง เมื่อเกิด divergence ใน step ที่ 5 เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้ใน step ที่ 6 แต่จะต้องเช็คในเรื่องของราคาปิดอีกนะครับนี่ฟิลเตอร์หลายชั้นมากนะครับ เช็คในเรื่องของราคาปิดจะต้องปิดได้สูงกว่า EMA เมื่อไหร่ปิดสูงกว่า EMA เข้าออเดอร์ได้ครับ แบบนี้เห็นว่าแท่งนี้ นะครับ bullish แท่งนี้ราคาปิดสูงกว่า EMA เส้นสีขาว นะครับ ก็มีโมเมนตัมที่มันจะขึ้นต่อหลังจากการ test จบ โอ้โห มา big เลยนะ โอเค ขออภัยนะครับ สามารถเข้าได้นะครับ เปิด buy อย่าเปิด sell นะ เปิด buy ไปที่ราคาปิดนะครับ แล้วก็ SL นะครับ วางไว้ที่ swing low ส่วนในเรื่องของ RR นะครับ อยู่ที่ 1.5 เท่า กำหนดความเสี่ยงตรงนี้ให้ดีนะครับ หลังจากนั้นเปิด buy ครับ ราคาก็ไปปิด TP เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันไม่ยากเลยนะครับ ทบทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ step ที่ 1 นะครับ รอให้เกิด swing low นะครับ หน้า 10 หลัง 10 แบบนี้จุดหมุน step ที่ 2 นะครับ เช็คด้วยว่าจุดหมุนนะครับ เข้ามาในโซนของ oversold หรือเปล่านะครับ หรือว่า Sto นั้นมีค่าน้อยกว่า 20 หรือเปล่า step ที่ 3 ครับ เมื่อเช็คแล้วว่าใช่นะครับ ให้ตีโซนออกไปทางด้านขวามือนะครับ และ step ที่ 4 หลังจากตีโซนไปเรียบร้อยแล้ว ให้รอกราฟลงมา retrace แต่อะไรครับ เงื่อนไขยุบยับของมันก็คือ การลงมา test ครั้งนี้ราคาปิดห้ามปิดทะลุโซนลงมา เมื่อเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เช็คในเรื่องของ divergence เมื่อเกิด divergence เรียบร้อย ก็เช็คในเรื่องของราคาปิดที่มันมีความเป็น bullish นั่นก็คือปิดได้เหนือกว่า EMA นั่นเอง เห็นปะการฟิลเตอร์แบบนี้นะครับ มันจะทำให้เพิ่มความแม่นยำขึ้นสูงถึง 85%ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ RR อยู่ที่ 1.5 เท่า Stop loss วางไว้ที่ swing low ขาลงนั้นไม่ยากนะครับทำตรงกันข้ามนั่นเอง step ที่ 1 ก็คือเช็คในเรื่องของ swing high นะครับ จะต้องเป็นลักษณะของหน้า 10 หลัง 10 swing high นั่นเองครับ swing high ก็คือเป็นแนวต้านด้านบนนะฮะ จะตรงกันข้ามกับเมื่อสักครู่นะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านด้านบนนะครับ หน้า 10 หลัง 10 เป็น swing high เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น step ที่ 1 ในกรณีขาลงนะครับ เห็นปะจุดหมุนแบบนี้หมุนลง step ที่ 2 ถัดมานะครับ เช็คในเรื่องของ stochastic นะครับ ตรงบริเวณจุดหมุนเนี่ยนะครับ จะต้องขึ้นมา overbought หรือว่ามีค่ามากกว่า 80 นะครับกราฟให้ด้วยนะครับ แบบนี้แสดงว่าเช็คตรงเงื่อนไขใน step ที่ 2 ด้วยนะครับ เห็นปะมันเป็นจุดเดียวกัน แปลว่าอะไรครับ มันค่อนข้างจะ deep นะครับ deep pullback ขึ้นไป 1 และ 2 ผ่านเรียบร้อย step ที่ 3 ถัดมานะครับ ให้ทำการตีโซนนะฮะจำได้ไหมเอ่ยตีโซนเลยครับ ไปทางด้านขวามือนะครับ ตีตั้งแต่ตัว body ไปจนถึงชิด high เลยตีโซนเรียบร้อย ถัดไปนะครับก็จะต้องรอในเรื่องของการขึ้นไป test ของราคานะครับ เมื่อไหร่ขึ้นไป test เมื่อไหร่เนี่ยสนุกเมื่อนั้นนะฮะก็คือเราจะได้เข้าออเดอร์มีโอกาสนะครับได้เข้าออเดอร์นั่นเอง เห็นว่าตรงนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ และจุดเข้าของมันเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ มีราคาปิดสูงกว่าโซนตรงนี้ด้วย โซนยังไม่แตกนั่นเอง แสดงว่ามีนัยสำคัญแล้วนะครับ แบบนี้ สิ่งที่เพื่อนต้องทำถัดมาก็คือเช็คในเรื่องของอะไรครับ divergence divergence คืออะไรครับ ราคา flat แบบนี้แต่อะไรครับ เทียบยอดนี้ถูกไหมฮะ กับยอดลูกนี้ ราคา flat นะครับ หรือว่าราคาเนี่ยขึ้นมาแต่อะไรครับ ตัว stochastic นั้นขัดแย้งคือต่ำลงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเกิดการขัดแย้งแบบนี้เข้าเงื่อนไขของ divergence นะครับ ให้เพื่อนๆเช็คในเรื่องของราคาปิดเลยนะครับ เมื่อไหร่เจอแท่งเทียนที่มันมีราคาปิดปิดต่ำกว่า EMA ก็คือแท่งเทียนแท่งนี้แหละ ให้ทำการเปิดออเดอร์ได้ทันทีนะครับ เปิด sell อย่าเปิด buy เปิด sell ที่ราคาปิดนะครับ SL วางไว้ที่ swing high ด้านบน RR อยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ เหมือนลักษณะของขาขึ้นเลย setup การเข้าออเดอร์ไม่ยากเลยนะครับ เหมือนเล่นลักษณะของ Double Top Double Bottom นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าผมเสริม strategy การกรองต่างๆ เช่นนะครับ การที่มันเกิด divergence นะครับ หรือว่าการกรองด้วย EMA filter นะครับ หรือว่าการตีโซนนะครับ คิดโซนแบบที่มันมีเงื่อนไขชัดเจนนะครับ ไม่ต้องไปเดานะ การเทรดเดาไม่ได้นะครับลำบากแน่นอนถ้าคุณยังเดาอยู่ ราคาก็ไหลลงมา TP อย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างอีกเพียบเลยนะครับ ลองไปดูในตัว MT4 MT5 กันบ้างครับ มาต่อกันที่กราฟของ Tickmill Broker นะครับ บนแพลตฟอร์ม MT4 นะ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมีการแจก indicator นะครับ ที่ชื่อว่า Power Swing นะครับ มีประโยชน์ก็คือเอาไว้ดูในเรื่องของ Swing High Swing Low นะครับ จุดหมุนนะที่ผมบอกว่า 10 หน้า 10 หลังเนี่ย เพื่อนๆสามารถขอได้รับได้ฟรีเลยนะครับ เพียงแค่เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker นะครับ ผ่านใต้ลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เปิดแล้วก็ทดลองฝากเงินแล้วก็ลองเทรดดูนะครับ ก็จะเห็นความ flow นะครับ แล้วความน่าเชื่อถือของ Tickmill Broker นะครับ หลังจากนั้นก็แจ้งเข้ามานะครับ ในเรื่องการฝากเงินมาที่ Line @sharingtrades School นะครับ แล้วก็จะได้รับตัว indicator ทุกๆ indicator เลยนะครับ ที่ผมได้ นำมาใช้ในการทดสอบนะครับในทุกๆ EP 200 กว่า EP ที่ผ่านมา หลังจากที่เพื่อนได้รับ indicator ตัว power swing ไว้แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะต้องดูในเรื่องของ front bar แล้วก็ back bar ที่หน้า 10 หลัง 10 นะครับแล้วก็เซตตามนี้เลยนะ แล้วก็เลขที่ผมแนะนำก็คือปรับเป็น 300 ทั้งคู่นะครับ ตรงนี้เป็นระยะห่างของตัวลูกศรไม่มีอะไรนะครับอ่ะตรงนี้มันก็จะชี้นะครับให้เราเห็นว่าเออตรงไหนนะครับที่เป็นจุดหมุนเห็นไหมครับที่จะเป็นแนวรับหรือว่าแนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ด้านบนแนวรับอยู่ด้านล่างโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะครับลองดูตัวอย่างการ sell อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เห็นว่าตรงนี้มันขึ้นจริงๆแล้วมันขึ้นเป็นลูกศรนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไกลนะเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยลูกศรมันอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ชี้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดของ swing high นะครับ ผมก็ตี ตัวโซนออกไปนะครับ ด้านขวามือตามที่สอนเลยนะ หลังจากนั้นนะครับก็เช็คในเรื่องของการเข้ามาอยู่ในโซนของ overbought นะครับ ก็ปรากฏว่ามันมากกว่า 80 ก็เข้าข่ายเนาะ หลังจากนั้นกราฟก็ลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาในโซนนะครับ แต่ไม่หลุดโซนเห็นปะ ก็เข้าเงื่อนไขต่อมานะครับ แล้วเราก็ดูในเรื่องของการดู divergence เห็นไหมครับ divergence ผมก็ทำให้ดูแล้วว่าตัว stochastic เนี่ยมันลง แต่ราคาด้านบนเนี่ยมันพุ่งขึ้นนะครับ มันก็เกิดการขัดแย้งเกิด divergence นะครับ เพื่อนๆก็ต้องหาจังหวะเข้าเข้าเมื่อไหร่นะครับ เราก็ต้องใช้ EMA ในการฟิลเตอร์ใช่ไหมครับ EMA ก็ดูราคาปิดนะครับที่ต่ำกว่าก็จะเป็นแท่งนี้เห็นไหมครับ ราคาปิดปิดต่ำกว่า EMA เส้นสีม่วงนะครับผมก็ทำการ sell ไปแล้วก็ SL วางไว้ ที่ swing high ด้านบนนะครับ พอหลังจาก sell ไปก็ตั้ง TP 1.5 เท่านะครับ แล้วก็ได้ออกแถวๆนี้อ่ะลองมาดูหน้า buy กันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ หลังจากที่ได้กำไรไม้ sell ไปแล้ว ราคาก็ไหลลงมาเนาะแล้วก็อะไรครับ มาเกิดตัวอะไรเอ่ย swing low ด้านล่างนะครับพอเกิด swing low ด้านล่างนะเราก็เช็คในเรื่องของอะไรครับ oversold นะครับ ก็คือต่ำกว่า 20 นะครับ ตัวนี้ก็ต่ำกว่า 20 จริง เพราะฉะนั้นมัน deep นะฟ้องเลยนะครับว่ามัน deep มาจริงๆนะครับ มัน deep ลึกลงมา หลังจากนั้นผมก็ตีโซนออกไปทางด้านขวามือนะครับ เป็นโซนของแนวรับ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงมา test นะครับ แต่ไม่หลุดโซนเห็นปะเนี่ยราคาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่หลุดโซน พอไม่หลุดโซนปุ๊บนะครับ ผมก็เช็คการอาการของ divergence นะครับเพื่อนๆลองดูนะ ราคานะครับวิ่งลงมาถูกไหม แต่อะไรครับตัว stochastic นั้นกลับอะไรครับ วิ่งขึ้นเนี่ยมันขัดแย้งกันเห็นปะตรงเนี้ย นะครับ พอมันขัดแย้งกันปุ๊บผมก็หาจังหวะเข้านะครับ ตามที่เราได้เรียนกันมาเลยนะครับ ก็คือแท่งนี้ เพราะอะไรครับราคาปิดมันปิดสูงกว่าตัว EMA นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิด buy ที่บริเวณราคาปิด stop loss วางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็เปิดไปนะครับ ราคาก็ย่อลงมานะเกือบโดน SL แต่ไม่โดนนะฮะแล้วก็วิ่งขึ้นไป โดน TP 1.5 เท่าแบบนี้นะครับ อาศัยหลักการก็คือในเรื่องของการดู divergence เนี่ยแหละครับ แต่เป็นการดู divergence แบบมีความแม่นยำ 85% เพื่อนๆน่าจะได้รับประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ถือว่าเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ ณ ตอนนี้นะ ผมว่าใครที่จะนำไปใช้ในการสอบกองทุนนะครับ หรือว่าปั้นพอร์ตเนี่ย ผมว่าเหมาะมากๆนะกับระบบนี้นะ โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับนำระบบไปใช้แล้วนะครับ ได้ผลดีอย่างไร อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งว่าคลิปวิดีโอหน้านะครับ สนุกไม่แพ้กันเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็น H1 ใช่ไหมครับ แต่คลิปหน้าจะเป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง โดยใช้เทคนิคแบบนี้เลยนะครับ แต่จะมีการปรับค่าเล็กน้อยนะ เดี๋ยวดูว่าจะปรับค่าอะไรบ้างนะครับ แล้วผลการทดสอบใน time frame 4 ชั่วโมงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะติดตามชมได้ใน week หน้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ